สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนมากินปิ้งหมูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ผักเพิ่นให้มาพี่น้อง แบบอันนี้ก็สงสัยเพิ่นบ่มีอันข้าวปุ้นเพิ่นก็เลยลวกเส้นเผอให้เลยพี่น้อง ลวกให้เนาะให้กินกับแจ่วนี่พี่น้อง มาบ่าวเต้เพิ่นซื้อมาทีแรกอ้นก็สิต้มปลาอ้นเอาปลาให้เนาะพี่น้องเนาะสิต้มปลาแหละ เพิ่นบ่าวเต้โทรมากินบ่ว่าคันกินแล้วข้อยสิซื้อไปให้ก็เลยกินเพิ่นก็เลยซื้อมาให้พี่น้อง พันหมูพี่น้อง ใส่ผักใส่เส้นนี่นะ มา มา
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคน มา มากินพี่น้อง นี่ข้าวลูก ข้าว ยับออกมาอีกลูก ตั้งนี่ยับออกมาอีก เจ้าอันนี้โพด เออ ยับออกมา เออ มา มาพี่น้องเอ้ย เจ้าเอามาพี้ เอามาพี้ เออ
ข้าวเก่าแล้วข้าวใหม่อันเนี้ย ข้าวเก่า
ก็ข้าวแม่อันหนึ่ง ข้าวตัวหนึ่งนะลูก อุ่นข้าวเย็นพี่น้อง ข้าวอะตกกิน มันมีสิพันพี่น้อง
ประมาณปิ้งหมู
โอ้ ลมบาด ลมพี่น้อง
มันบ่ปิดนะแม่ นั่นจะกลับ บ่เป็ด เอาก็ได้หมูอะ มีหมูปั๊ม ปั๊ม
เสียดายผักหอมป้อมเนี่ย บ่ไปลกมาเนาะ ก็ บอกเจ้าว่าสาว แมวกินมันบ่จัก พันมันให้กินแบบไหน แบบนั้นก็ได้แล้วแต่
แจ่วกะปูบ่แม่ แจ่วหยังอันน่ะ
แจ่วหมากถั่วเหลือง ตักเอาโลดลูก ตักใส่ มาสิบอก ตักใส่ ถ้าเจ้าบ่มักก็บ่ใส่ เนี่ย นี่หอม ตักใส่โลดนี่บ่ อืม
มันเป็นมันเนาะ
ปิ้งเอาหูมันลูก
บื้อนั่นก็
ปิ้งหู หูหมู
อื ม
มันจะเป็นเอ็นเป็นหนัง มันจะคล้ายสามชั้นนะ เจ้าบ่อยากบ่
อยาก อยาก
ว่ามักแบบ
บ่เห็นดูแม่เอากิน
ว่ามักแบบเป็นชิ้นแล้วบ่มักแบบนี้นะพี่น้อง
นี่ทองสั้นคือทองสั้นเนี่ย
กินรสรู้จะสุติ
เอายังบ่
หึ
เอาว่าน้ำมันมาบ่ บ่แม่น
เฮาซื้อแบบนี้เฮาเลือกบ่ได้บ่คือเฮาซื้อมาปิ้งเอง
เนี่ย กินตรงนี้บ่แม่
อืม
แม่กินตรงนี้
มันเป็นนั่นเขาห้องหยังหน้ากากหมูนะพี่น้องเขาเอามาย่างขายนะ กินร้อนๆน่ะแซ่บพี่น้องต้องแบบเพิ่นย่างมาเลยอะแซ่บ อันนี้มันเย็นแล้ว
เย็นเนาะโอ้ไปปุ่นก็กินเบียร์นำ
อืม
น้องเนาะ
อืม
ยังเย็นตื่น
กินอย่างเดียว
เนี่ย คือสิฮอดเลยอะ จ้า
แม่ย่ำก็ลูก แม่ยังย่ำอยู่ ไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บาย